สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนยินดีต้อนรับสู่บ้านน้อยยายรินอินดี้นะคะขอบบุญขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมติดตามแล้วก็ส่งกำลังแรงใจแล้วก็ส่งคอมเมนต์ดีๆลงให้ยายรินได้อ่านและเพื่อนๆได้อ่านศึกษาไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ยายรินก็มีแนวอัปเดตให้พี่ให้น้องฟัง อาจสิเป็นข้อมูลดีๆบ่ด้านใดด้านหนึ่งให้สายฝอที่กำลังคบหาฝรั่งอยู่นะคะ มื้อนี้เฮามาแลกเปลี่ยนมุมมองทัศนคติต่างๆแล้วก็ฟังเรื่องราวการคบหาฝรั่งคนใหม่ของยายรินเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ยายรินก็สิมาอัปเดตให้ฟังเด้อค่ะเด้อว่าฝรั่งรักแท้หรือแค่ช่วงโปรเนาะค่ะเนาะช่วงโปรโมชันไผๆก็สิฮู้ดีเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันสิเป็นช่วงเวลาอยู่ในความเสน่หา <laughs> อยู่ในความเสน่หานะคะช่วงโปรค่ะดังนั้นช่วงแรกๆที่คบหากันเนี่ยอิหยังมันก็สิเป็นหวานแหววแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะต่างคนต่างซ่อน <laughs> ต่างซ่อนความเป็นตัวตนของเจ้าของไว้ส่วนใหญ่เนาะค่ะเนาะหลัง3เดือน6เดือนไปแล้วหรือปีหนึ่งต่างคนต่างก็สิเห็นข้อเสียข้อบกพร่องของกันและกันข้อบ่ดีของกันและกันแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าบุคคลสองคนนี้สิมีการพัฒนายอมรับข้อแย่ของกันและกันไปได้มากน้อยแค่ใดเนาะค่ะเนาะดื่มกาแฟไปนำเว้าไปนำค่ะมื้อนี้ค่ะฝรั่งในช่วงที่เฮาใช้เวลาอยู่นำเขานี่มันก็เป็นเวลาที่ดีๆนะคะจากที่ยายรินอยู่คนเดียวมามากกว่า6ปีบ่เคยที่สิใช้เวลานำผู้ใดเพื่อคบหาดูใจเป็นเรื่องเป็นราวเนาะค่ะเนาะนอกจากพูดคุยกินข้าวกินน้ำแล้วก็แยกย้ายหนีจากกันแต่สำหรับผู้ชายคนใหม่ที่ยายรินเปิดใจเรียนรู้เขาเนี่ยเป็นอิหยังที่ <laughs> ค่อนข้างตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะพี่น้องเพราะว่าด้วยความที่ว่าเฮาก็เจอคนที่ถูกใจแหน่เนาะค่ะเนาะก็มีความตื่นเต้นเป็นธรรมดาค่ะพี่น้องในช่วงหนึ่งที่เพิ่นพาไปเที่ยวในที่นี้ก็ใช้เวลาศึกษากันนั่นล่ะค่ะเพราะว่าเราต้องอยู่นำกัน 24 hour ตลอดทั้ง24ชั่วโมงนะคะว่าเราสิเข้ากันได้ส่ำใดสิคลิกกันได้ส่ำใด เวลาใช้ชีวิตอยู่นำกันใช้เวลาอยู่นำกันจริงๆแล้ว มีความรู้สึกหนหวยบ่อิหยังจั่งซี้พี่น้องยายรินก็ไปเสี่ยงไปพี่น้องค่ะ ไปบ่ไปก็บ่รู้บ่ลองก็บ่รู้แม่นบ่คะค่ะในมื้อหนึ่งซึ่งบ่ได้ออกไปข้างนอกนำกันก็อยู่ในโรงแรมนำกันนะคะ เพิ่นก็เลยได้ถามยายรินขึ้นมาว่า คุณรักผมไหม Do you love me? เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะยายรินก็อึ้งค่ะพี่น้องยายรินก็เลยบอกเพิ่นว่า มันเร็วเกินไปที่ฉันสิบอกว่าฉันรักเธอ เพราะว่าการที่บุคคลคนหนึ่งสิฮักกันนี่มันองค์ประกอบมันก็หลายอย่างอยู่เดะค่ะดังนั้นแล้วฉันยังตอบคุณ ณ ตอนนี้บ่ได้ฝรั่งก็เลยถามยายรินว่า มีแนวใดให้ผมเฮ็ดเพื่อให้คุณรู้สึกสิฮักผมได้แหน่บ่ยายรินบอกเพิ่นว่ายายรินยังบ่ทันได้เว้าว่าบ่ฮักเจ้าเดะแต่ว่าฉันขอเวลาได้บ่ฉันยังตอบว่ารักคุณตอนนี้บ่ได้ดอก เพราะว่าคำว่าฮักถ้าเว้าออกไป มันมีความหมายบ่แม่นสักแต่ว่าที่สิเว้าออกมา เพื่อให้บุคคลที่นั่งอยู่ตรงหน้ามีความรู้สึกดี ฉันสิเว้าในสิ่งที่ฉันรู้สึกจริงๆเท่านั้น ดังนั้นแล้วคำถามนี้ฉันสิตอบคุณเมื่อมันถึงเวลา อีกอย่างหนึ่งฉันสิขอเบิ่งไปเรื่อยๆซะก่อน เพราะว่าคำเว้าลิ้นบ่มีกระดูก เว้าจั่งใดก็ได้ แต่ฉันสิมีน้ำหนักไปทางการกระทำมากกว่า Action speak louder than word นะคะ คือการกระทำมันสิเป็นคืออิหยังล่ะ เป็นมุม เป็นสิ่งตอบโจทย์ให้เราได้ดีมากกว่าคำเว้าค่ะพี่น้องการกระทำของบุคคลที่เราคบหาอยู่เนี่ย ว่าเขามีการกระทำความสม่ำเสมอ ความทุ่มเทเวลา คือการลงทุนนะคะค่ะการลงทุนของผู้ชายกับเรานี่บ่แม่นลงทุนเรื่องเงินเรื่องทองธุรกิจนั้นๆ เพียงอย่างเดียวนะคะ การลงทุนเวลา มีเวลาให้เราไหม เรามีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน ที่ผู้ชายคนนี้จะลงทุนกับเราได้ ลงทุนก็คือเวลา อยากเจอเฮาอยากใช้เวลากับเฮาใช้เวลาที่มีความสุขของเขามีเฮาอยู่ในนั้น นั่นคือการลงทุนของผู้ชายที่ใช้เวลากับเฮานะคะ ถ้าเจ้าคบหาฝรั่งแล้วฝรั่งไม่มีการลงทุนใดๆกับคุณเลย ถอยได้ก็ถอยนะคะ อันนี้ยายรินบ่ได้มาเว้าว่ายายรินนี่ดีกว่าผู้ใดนะคะ แต่ยายรินขอแบ่งปันประสบการณ์ที่ยายรินพบเจออยู่ณตอนนี้ แล้วมีความรู้สึกแบบใดยายรินก็สิเอามาเว้าให้พี่ๆเพื่อนๆฟังหรือสายฝอที่รับชมรับฟังยายรินอยู่ณตอนนี้ เพื่อว่าอาจสิเป็นไอเดียดีๆให้พี่ๆเพื่อนๆได้นำไปปรับใช้ ขณะที่คุณยังคบหาอยู่นะคะ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละมุมมอง แต่ละความคิดเห็นมันก็แตกต่างกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ฝรั่งตอบยายรินว่าอย่างไรในเมื่อถูกปฏิเสธรักในวันนั้น ค่ะ ยายรินก็บ่ได้เชิงปฏิเสธเพิ่นดอก แต่ยายรินบอกเพิ่นว่าฉันขอเวลา แล้วก็เบิ่งการปฏิบัติตนระหว่างเฮาสองคนว่าเฮาไปกันได้มากน้อยแค่ใด เพราะว่าการที่ฉันสิบอกรักไผสักคนหนึ่ง มันก็ไม่ได้ง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยาก ขึ้นอยู่กับการกระทำของบุคคลทั้งคู่ค่ะ ยายรินก็บอกเพิ่นไป เพิ่นก็เลยลั่นคำนี้ขึ้นมาว่า I will do everything to make you happy whatever way เพิ่นว่าจั่งซี้ ผมสิเฮ็ดทุกอย่างให้เจ้ามีความสุข บ่ว่าสิเป็นทางใดก็แล้วแต่ ด้วยจากหัวใจของผม จากผู้ชายคนหนึ่งคนนี้ เพิ่นว่าจั่งซี้พี่น้อง ยายรินก็เลยรู้สึกอึ้ง อึ้งแล้วก็ดีใจค่ะ ดีใจที่มีผู้ชายคนหนึ่ง เพิ่นได้เว้าคำนี้ออกมา จะด้วยจากก้นบึ้งของหัวใจเพิ่นหรือบ่ อันนั้นยายรินบ่สามารถไปตัดสินได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง lust ค่ะพี่น้อง lust กับ love มันต่างกันนะคะ lust ในที่นี้คือช่วงตัณหาราคะ ช่วงเสน่หา ช่วงโปรโมชั่นพี่น้องคะ อิหยังสิสวยงาม สวยหรูไปหมด แต่ว่าถ้าผ่านช่วงนี้ไปแล้ว บุคคลผู้นั้นยังมีความสม่ำเสมอ ยังมีการลงทุนกับเฮาอยู่ ยังมีความพยายามที่สิสานสัมพันธ์ขึ้นไปให้ได้มากกว่าที่เป็นอยู่ กะคำว่ารักกะสิค่อยๆ คืบคลานเข้ามาให้เฮาสองคนได้สัมผัสนะคะ ช่วงนี้ยายรินสิยังตอบว่าฮักเขาบ่ทันได้ดอกพี่น้อง เพราะว่าคำว่าฮักมันง่ายที่สิเว้าออกไป แต่ถ้าเว้าออกไปแล้ว มันจะต้องออกจากหัวใจที่เรารู้สึกว่ารักเขาจริงๆ รักเขาเพราะอะไรค่ะ พี่น้อง แม่นอยู่ความฮักบ่มีเงื่อนไข แม่นอยู่ค่ะ แต่สำหรับยายรินรักเขาเพราะอะไร ยายรินก็มีคำถามของเจ้าของ บ่แม่นสักแต่ว่าเขาผู้ชายคนนี้ดูดี หน้าตาดี หล่อ นั่นคือแค่รูปลักษณ์ภายนอกนะคะ นั่นแค่รูปลักษณ์ภายนอก ซึ่งมันสามารถจางหายไปได้ในเมื่อใดเมื่อหนึ่งที่เฮาแก่โตลงไป แต่สิ่งที่ยายรินสิบอกก็คือ เนื้อแท้ข้างในของบุคคลผู้นั้น เขาเป็นเช่นไร โตนั่นล่ะค่ะ โตที่ยายรินสิบอกเขาว่า ฉันฮักคุณเพราะเหตุใด เพราะสิ่งใด เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ยายรินก็มีมาแบ่งมาปันถึง รักแท้หรือแค่โปร ฝรั่งถามแบบนี้หมายถึงอะไรเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มีแง่คิดมุมมองดีๆ มาแบ่งมาปันให้สาวๆ แล้วก็สายฝอ พี่ๆ เพื่อนๆ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะคะ เชิญลงความคิดเห็นให้ยายรินฟังแหน่เด้อค่ะเด้อ ว่าพี่ๆ เพื่อนๆ ที่ครองรักกันกับสามีมาจนซุมื้อนี้ มีมาตรฐานอิหยังแหน่ มีข้อคิดมุมมองอิหยังแหน่ที่สิมาแบ่งปันให้ยายรินได้รับชมรับฟังแล้วก็เอานำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของยายรินเด้อค่ะเด้อ กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกๆ กำลังแรงใจ คลิปนี้ยายรินขออนุญาตบาดคำจบไปซะก่อน ขอให้พี่ให้น้อง FC ทุกๆ ท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ขอให้โชคดีในทุกๆ ด้านที่ท่านปรารถนาอยู่นะคะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ